สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ วันนี้จะมาฉีดวัคซีนนะครับผม ไม่ฉีดแล้วเหรอครับ
เจ็บไหมคะ
ไม่รู้สึกเลยครับ
นิดนึงนะคะ
เบามากเลยฮะ เอ้ยยังไม่มีใครมีอาการผิดปกตินะครับ ที่นั่งรอตรงนี้นะ มาฉีดสองคนก็ได้ สองถุงเลยนะ แล้วยังมีอื่นอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูครับ ขอบคุณครับ เนี่ยครับ ฉีดวัคซีนก็จะได้ไก่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะ บรรยากาศของ สยามพารากอนตอนนี้ก็ ก็ยังพอมีคนเดินเข้ามานะครับ มาซื้ออาหารมาช้อปปิ้งกันอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้เงียบซะทีเดียวเลยนะ ก็ยังพอมีนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ที่นี่เนี่ยจะฉีดวัคซีนที่ฮอนะครับ ชั้นห้านะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเลยนะครับ ไปกันครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของพารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับ ก็ยังมีคนมาดูอยู่นะ นี่ แต่ก็จะเงียบเหงาหน่อย ด้านหลังผมก็จะเป็น นี่เขาจะ wrap ไปเลยไม่ให้นั่งนะฮะ นี่นะครับทุกคน อ่า สนับสนุนฉีดวัคซีน สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลานะฮะ นี่ ฉีดวัคซีนเสร็จก็มารับไอติมวอล นี่ ตรงนี้เลย อันนี้ต้องมาโชว์อะไรก่อนหรือเปล่าครับ ก่อนมารับเอามารับได้เลย ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูนะว่า ในโซนของพารากอนฮอลล์เขาจัดโซนกันยังไงเนาะ นี่ ก็จะมีแบบโซนทางเข้าทางออกนะครับ ในฮอลล์นี่แหละ ก็จะใช้ฉีดนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นโซนทางเข้านะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนของหมอพร้อมนะ เวลา บ่ายโมง อ่า บ่าย บ่ายสามนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะ อ่า ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนแสดงสิทธิ์ นะครับ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะ นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าที่ให้นั่งรอ แล้วก็มีโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ยาวเลยนะ เป็นร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ขั้นตอนก็แสดงสิทธิ์ก่อนนะครับ เป็นสิทธิ์อะไรนะครับ หมอพร้อมหรือไทยร่วมใจนะ ตรงนี้ แล้วก็คัดกรองประวัติวัดความดันนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ฉีดวัคซีนแค่นั้นเอง แล้วก็สังเกตอาการนะครับ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีนะ ก็ถ้าไม่มีอาการก็กลับบ้านได้ นี่บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ มีแต่คนมาฉีดวัคซีนนะ ก็มาต่อคิวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ให้ต่อแถวนะครับ ของหมอพร้อมนะ หมอพร้อมกับไทยร่วมใจนะครับ ตอนนี้ได้คิวแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปนะฮะ ครับผม ถึงจุดลงทะเบียนนะ
รบกวนทวนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครับ
ก็ ครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปคิวด้านในเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบัตรสี
ขอบคุณครับ
เอ่ยค่ะ
<laughs> เก็บบัตรประชาชนใช่ไหมฮะ
บัตรประชาชนเดี๋ยวใช้อีกรอบหนึ่งด้านในนะคะ
โอเคครับผม
วัดอุณหภูมิได้เลยค่ะ
สามสิบหกจุดสอง ครับ
อันนี้เข็มแรกเข็มที่สอง
เข็มแรกครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เข้าไปเลี้ยวขวาด้านในนะคะ
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับทุกคน ก็นี่ เก้าศูนย์สาม นะฮะ เข้ามาแล้วก็นั่งรอนะฮะ นั่งรอเตรียมวัดความดันนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ นั่งรอวัดความดันแล้วก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็นั่งรอไม่นานครับ แต่ละแถวก็ทยอยเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีเจ้าหน้าที่คอยบริการนะ อืม ตรงนี้ก็จะวัดความดันโลหิตคัดกรองประวัตินะครับ
ระบบจัดคิวดีแล้วไวมาก
ดีมากดีมาก จัดเร็วมาก ไวมาก แป๊บเดียวก็เดิน เนี่ย แป๊บเดียวก็เปลี่ยนที่แล้วฮะ แล้วก็มานั่งรออีกที่หนึ่ง ค่อยๆ ก็เว้นระยะห่าง ก็ประมาณ สองเมตรนะ ประมาณนี้ เจ้าหน้าที่บริการดีมาก เยี่ยมมาก นั่งพักรอก็เลื่อนมาข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ขยับครั้งที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว <laughs> ด้านนู้นนะครับ เป็นจุดคัดกรอง เอ่อ วัดความดันกับเช็คประวัตินะ คัดกรองประวัติ สิบเอ็ด โต๊ะฮะ พอเสร็จแล้วปุ๊บนี่ จุดลงทะเบียนอยู่ด้านในนู่น แล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่ในฮอลล์นะฮะ พอลุกออกไปก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่มา อ่า เช็ดตลอดเลยนะฮะได้คิวแล้ว ไปโต๊ะหนึ่งครับ โต๊ะหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก เจ็ดสิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม
โรคประจำตัวมีไหมคะแบบประเมินเก้าข้อมีข้อไหนตอบใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับผม
หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ
นี่ความดันปกติเท่าไหร่นะต้อง
เอ่อ ขึ้นอยู่กับช่วงอายุเหมือนกันนะคะ
แปด
โดยปกติผู้
อะไรนะแปดสิบแล้วยี่สิบป่ะครับ
ยี่ ร้อยยี่สิบ แปดสิบ ของผู้ชายของผู้หญิงจะเป็น ร้อยสิบ
อ๋อ
เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็มีบวกลบขึ้นลงนะคะ อยู่กับช่วงอายุ
อันนี้คือร้อยสามสิบแปดเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้หัวใจ
หัวใจเต้นแปดสิบสี่ครั้ง
ค่ะ
ต่อนาทีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ต่อนาที เดี๋ยวติดต่อตรงจุดที่สามด้านในนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ อย่าลืมเอาใบเขียวไปด้วยนะคะ
เรียบร้อยครับ ความดันปกติ หนึ่งร้อยสามสิบแปดกับเอ่อเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเก้า คนทั่วไปปกติก็แปดสิบ ร้อยยี่สิบ นี่จุดต่อไปก็เป็นลงทะเบียนและฉีดวัคซีนนะครับเข้าไปข้างในฮอลล์ นี่บรรยากาศในฮอลล์ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะ
เชิญ
เอ่อ
กระบองไฟสีแดงด้านหลังนะคะ นั่งรอคิวด้านหลังหลังกระบองไฟสีแดงได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ ก็มีจุดให้นั่งรอเหมือนเดิมนะครับกว้างมากนะ ในจุดด้านหลังนะครับด้านหลังผมก็จะเป็นโต๊ะนะฮะ โต๊ะลงทะเบียนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปฉีดวัคซีนอีกทีนึง ตรงจุดคัดกรองก็จะถามน้ำหนักส่วนสูงโรคประจำตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เรากรอกมาแบบ อ่าเรามีติ๊กถูกอะไรข้อไหนบ้างไหมที่แบบประเมินความเสี่ยงอะไรเงี้ย ก็ไม่มีก็ผ่านแล้วก็วัดความดันนะครับความดันก็ปกติเนาะ ก็ heart rate นะหัวใจหัวใจเต้นก็ปกตินะ ผมผมแปดสิบสี่ครั้งความดันเอ่อเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ ก็เมื่อกี้ก็แอบมีตื่นเต้นนิดนึงตอนวัดความดันนะครับ <laughs> ก็ น่าจะเออ ตื่นเต้นนั่นแหละรู้สึก ตื่นเต้นนิดหน่อยนะ เขาก็บอกว่าเออให้แบบเออผ่อนคลายผ่อนคลายไม่มีอะไร ทำใจให้สบายครับเพราะว่ายิ่งตื่นเต้นแบบยิ่งหัวใจยิ่งสูบฉีดแล้วก็ความดันเนี่ยจะสูงได้นะ เนี่ยพี่เขายังเช็ดข้างหน้าอยู่เลย ก็รู้สึก เออ safe safe ดีเนาะ ทำความสะอาดทุกเก้าอี้นั่งเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เรียกอ่าไปลงทะเบียนแล้วครับ นี่เริ่มมานะฮะนี่ ก็จะมีเจ้าที่คอยปล่อยคิวนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้แล้ว ครับสวัสดีครับ
ขอตัวใบเขียวๆแล้วประชาชน
เป็นบัตรคิวกับบัตรประชาชนนะครับ ได้ครับเรียกแขก
สวัสดีครับ
นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบคัดกรองนะครับยินยอมรับบริการฉีดวัคซีนโควิด
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สี่หก ศูนย์สองแปดแปด
สิบเก้า เนาะ มี เก้า ข้อนะ ยินยอมติ๊กใช่ทั้งหมดนะ ครับผม วัคซีน Sinovac กรุงเทพสยามพารากอน
ในกรณีพวกที่ว่าเขามีทานพวกวิตามินอะไรอยู่แล้วพวกนี้จะมีผลหลังฉีดไหม
ถูกต้องครับผม ครับผม ก็ ไม่มีครับ ยินยอมฉีดเข็มที่หนึ่งครับผม ครับ ขอบคุณครับ ไปจุดที่สี่
จุดฉีดวัคซีนให้คุณบัตรประชาชนแล้วนะคะสามารถ
ยังไงเอ่ย ใช่ครับ
นี่ค่ะเดินไปหาพี่เสื้อส้มนะคะ
เก็บบัตรประชาชนได้เลยนะคะ
เพื่อต่อคิว
อ๋อ ต่อคิวอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช่
ขอบคุณครับผม อ๋อ ก็เข้ามาต่อคิวอีกทีหนึ่งครับ อืม นี่นะ ได้บัตรคิว หกสองห้า นะครับ
หมายเลขแปดเจ็ด
ต่อคิวเยอะอยู่
ห้องหมายเลขเจ็ดค่ะ
อ่า จากลงทะเบียนเราก็จะได้นั่งครับ แล้วก็มานั่งรอต่อคิวนะ นี่ ก็จะมีขั้นตอนบริการรับฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือลงทะเบียนเนาะ ซักประวัติคัดกรอง แล้วก็ลงนามในหนังสือยินยอมฉีดวัคซีนเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวฉีดวัคซีนนะครับ <laughs> เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวฉีดวัคซีนนะตามลำดับเนาะ แล้วก็พักรอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะ ตรวจสอบก่อนกลับพร้อมรับเอกสารการปฏิบัติตนหลังฉีดวัคซีนนะฮะ ในใบนี้ก็จะเป็น เป็นบัตรนะครับ บริการฉีดวัคซีนนะ ก็จะบอกข้อมูลว่าเราฉีดวันไหนเวลาไหน แล้วก็วัคซีนเป็นแบบไหน โดยโรงพยาบาลกรุงเทพสยามพารากอนชั้นห้านะครับ ของผมนะ ฉีดครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ นะฮะ ก็จะบอกชื่อสกุลอายุนะครับ
หมายเลขแปดเก้าสองห้องหมายเลขเจ็ดค่ะ สองเข็มแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านอย่าลืมรับใบรับรองการฉีดวัคซีนกลับบ้านด้วยนะคะ
เราอยู่ข้างนอกก็จะได้เห็นนะครับ นี่ อ่า กำลังฉีดแล้วนะครับ นี
หมายเลข่แปดเก้าสี่ห้องหมายเลขสิบค่ะ
ฉีดแล้ว
หมายเลขแปดเก้าห้าห้องหมายเลขเจ็ดค่ะ
ก็ดูตื่นเต้นนะ <laughs>
หมายเลขแปดเก้าแปดห้องหมายเลขหกค่ะ
เจ้าที่บริการดีมากเลยครับ ก็พอมีคิวว่างปุ๊บก็จะเรียกเลย ทางด้านนู้นเป็นจุดสังเกตอาการนะฮะ นู่นเลย ฉีดเสร็จแล้วก็นั่งรอ สามสิบ นาทีครับ
หมายเลขเก้าหนึ่ง
ได้คิวแล้ว
เก้าอี้หมายเลขสองครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หมายเลขสองประมาณชั่วโมง สิบสอง นาทีนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เอกสารครับผม
เชิญเลยค่ะ ชื่อนามสกุลค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ
สบายดีนะคะ
สบายดี ตื่นเต้นนิดนึงครับ
<chuckles>
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ไม่มีป่วย ค่ะ
ผม ผมทำคลิป <chuckles>
อ๋อค่ะ
สามารถถ่ายแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะสบายดีไม่มีป่วยไม่มีอะไรเลยนะคะ
ได้ไหม ไม่มีครับไม่มีครับผม พักผ่อนเพียงพอใช่ครับ
นอนมาพอนะคะ โอเคค่ะ โรคประจำตัวมีไหมคะ
โรคประจำตัวไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้พยาบาลฉีด Sinovac ให้นะคะ
ครับผม
Sinovac นี่เดี๋ยวฉีดเข็มถัดไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ หลังฉีดเข็มสองแล้วหนึ่งเดือนถึงจะมีภูมินะคะ
อืม อื ม
อ่า นิดนึงนะคะ
ครับผม
ไม่กลัวเข็มนะคะ
ใช่ คือถ้า ถ้าแนะนำคือให้ใส่เสื้อ เสื้อที่เปิดง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อที่เปิดง่ายจะดีกว่าค่ะ
อืม อุ๊ย ฉีดแล้วเหรอครับ?
เจ็บไหมคะ
ไม่รู้สึกเลยครับ
<chuckles> นิดนึงนะคะ
เบามากเลยครับ
ยานี้ปวดไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้ยัง ยังไม่ปวดครับ
ก็ไม่น่าปวดแล้วนะคะ
โอ๊ย
เสร็จแล้วค่ะ
มันเหมือนมดกัดมากเลยครับ
<chuckles> เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย <chuckles> ขอบคุณมากเลยครับ
ดีใจด้วยค่ะ <chuckles> ค่ะ พยาบาลดีใจที่คนไข้ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย นี่ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆบอกว่า เอ่อ เรียบร้อย
<chuckles>
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะสังเกตอาการถึง
ก็
สิบหกจุดสี่สามค่ะ
เบามากคือแบบ พี่มือเบามาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ นั่งรอด้านนู้นนะคะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
คิวนัดจะไปเด้งในหมอพร้อมนะคะ
อ๋อ ครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคิวนะ เด้งในหมอพร้อมอีกทีนะ เดี๋ยวผมนั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีครับ
สังเกตอาการใช่ไหมคะเชิญค่ะ
ครับ นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ?
เออไม่ใช่ค่ะพี่ผู้หญิงเสื้อขาวนู่นเลยค่ะ
อ๋อตามคิว โอเคครับผม
ใช่ใช่ค่ะตามคิว
ในจุดสังเกตอาการตรงไหนครับ?
เข็มแรกเข็มสอง
อ๋อ เข็มแรกครับ เข็มแรกตรงนี้ครับผม อ๋อ เขาจะมีเข็มแรกกับเข็มที่สองด้วยนะ ก็แยกกันนะครับ ก็ตอนนั้นมาประมาณบ่ายสามกว่านะฮะ ตอนนี้ฉีดไป สิบหกจุดสี่สาม นะครับ สิบหกจุดสี่สาม ก็ เอ่อ นับไปอีก สามสิบ นาทีนะครับ ก็ปลอดภัยก็กลับบ้านได้ แต่ว่ามือเบามากคุณพยาบาลมือเบามาก
คุณศิวากรคงสุรินทร์ครับ
ฉีดแบบไม่เจ็บเลย
คุณเพียงทิพย์วรรณคุณครับ
<chuckles> โอเคเลยอะ
คุณปกรปฏิมาแก้โตครับ
เรียบร้อยครับผม
คุณขวัญครับ
ก็ตอนนี้เท่าที่ดูนะก็ <chuckles> ไม่มีใคร
ภาสวรวุฒิครับ
ก็ยังไม่มีใครมีอาการผิดปกตินะครับที่นั่งรอตรงนี้นะ
คุณสุภานันท์ขาวสุขาครับ
เออ นั่งรอ สามสิบ นาทีครบก็กลับบ้านได้นะ นี่ นี่ก็จะมีเจ้าที่คอยบริการนะฮะ คอยเรียกคอยดูแลนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึก ตึงๆปวดๆซ้ายแขนซ้ายที่ฉีดนิดหน่อย อืม ให้ดูให้ดู อุ้ย ก็ปวดตึงนิดหน่อย ไม่มีอาการบวมอะไรนะฮะ ไม่น่าจะรุนแรง <laughs> อ่า นี่คุณพยาบาลเขาจะเขียนเวลานะครับ ก็คือให้สังเกตอาการหลังฉีดจนถึง สิบหกจุดสี่สาม นะครับ ตอนนี้ก็ เหลืออีกประมาณ สิบ นาทีก็จะได้ละ อืม อาการยังโอเคอยู่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอาการมึนหัวปวดหัวอะไรนะ แต่แบบเหมือนตึงๆตอนที่ตรงที่จุดฉีดนิดเดียวเอง ตอนนี้ผมก็สังเกตอาการครบแล้วครับ สิบหกจุดสี่สี่ นะ เกินมาหนึ่งนาทีแล้วก็อาการยังปกติอยู่นะฮะ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย คนที่มาสังเกตอาการตรงนี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ ไม่แน่ใจว่า เออ เคยมีเหตุการณ์แบบคนเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าณตอนนี้เลยตอนนี้เนี่ยไม่มีนะครับ ทุกคนปลอดภัยดีครับ นี่หรือถ้าใครมีมึนหัวอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเครื่องวัดความดันมานี่ พี่เขาก็ลากไปละ อาจจะมีบางท่านครับ เออ เกิดอาการมึนๆนิดหน่อย ก็จะมีบางคนที่ได้ Astrazeneca ด้วยนะ หรือเปล่า ยังไงเนี่ย แต่ของผมบอกว่าเป็น Sinovac Sinovac นะฮะ วันที่ได้รับเข็มที่หนึ่งคือวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เข็มที่สองคือจะได้รับการนัดหมายผ่าน เอส เอ็ม เอส จากเว็บไซต์ไทยร่วมใจนะ ของผมนะครับ ก็หลังสังเกตอาการ สามสิบ นาทีถ้าไม่มีอาการใดๆ สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับผม แต่ถ้าหากมีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนเนี่ย ก็แจ้งจุดปฐมพยาบาลได้เลยนะครับ นี่ อ่า จุดปฐมพยาบาลก็จะอยู่ด้านหลังผมนะ นี่ จุดปฐมพยาบาลนะฮะ ก็จะมีเอ่อพยาบาลคอยดูแลอยู่นะครับ ลืมลืมลืมก่อนออกนะครับ อุ้ย ก็เราขับรถมาเนี่ยก็เอาบัตรมาสแกนนะครับ จะมีจุดสแกนอยู่ทางออกนะฮะ ตรงนี้ จอดฟรีกี่ชั่วโมงครับ อ๋อ แปดชั่วโมง อ๋อ แปดชั่วโมงนะนี่ จุดจอดนะครับ เอ้ย จุดจุดสแกน ขอบคุณครับ เรียบร้อย เรียบร้อยกลับบ้านได้ครับผม เออ เพิ่งสังเกตเห็นมีเวลาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ใหญ่มากเลยตรงทางออกเนี่ย อ๋อมีจุดบริการน้ำดื่มด้วยนะครับรับคนละหนึ่งขวด นะฮะ เรียบร้อยนะครับก็เดินออกจากห้องจากฮอเนาะ เอ้ยไอติมยังเหลือไหมไปกินไอติมบอล แล้วไม่มีไม่มีขนมอย่างอื่นหรอ โอเค อันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับเขาจะมีไอติมบอลนะฮะแจกสำหรับคนที่มาฉีดวัคซีนวันนี้นะเฮ้ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับ โอแคนตาลูปด้วยว้าวว้าว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็ดูที่เอ่อข่าวครับเขาบอกว่า แมคโดนัลล์รับอะไรนะเฟรนช์ฟรายฟรีนะเดี๋ยวลองไปถามดูก่อนแมคโดนัลล์นะครับเขาบอกว่าจะให้เฟรนช์ฟรายสำหรับคนที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวลองไปถามดูก่อนนะไป <laughs> สวัสดีครับ อ่าร่วมรายการกับอ่าวัคซีนไหมเอ่ยฉีดวัคซีนได้ใช่ไหมแสดงแค่นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ อ๋อใช่ใช่อ๋อ ก็ถามพนักงานแล้วนะรับได้เลยนะโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนนะ นี่นะครับ สวัสดีครับ อ่ารับเฟรนช์ฟรายได้เลยไหมเอ่ยครับ อ่ากลับบ้านครับผม ครับ นี่นะครับแค่โชว์หลักฐานการได้รับวัคซีนนะฮะก็ได้ไปเลยเฟรนช์ฟรายขนาดเท่าไหร่นะฮะ ไซส์เล็กนะ อ่าได้แล้วครับผม ขอบคุณครับผมครับผมนี่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนก็มาสองคนมาฉีดสองคนก็ได้ สองถุงเลยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นแมคโดนัลล์นะครับเป็นแมคโดนัลล์ไซส์เล็กนะครับ อืม อืมอย่าลืมนะครับ มากินเฟรนช์ฟรายได้เลยแล้วยังมีอื่นอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่นะครับไก่คิกคักนี่ก็เอาหลักฐานการฉีดวัคซีนนะครับของเรามาที่นี่เลย Texas Texas Chicken นะจะได้ไก่นะครับหนึ่งกล่องนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีกี่ชิ้นวะเนี่ยฮะไก่คิกคักนะ นี่ครับอันนี้ผมสองคนนะครับได้สองกล่องเลย เนี่ยครับฉีดวัคซีนก็จะได้ไก่ด้วยนะนะครับ เค็มๆมันๆกำลังดีกรอบด้วย อร่อยครับ